สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูปลาหมึกผัดฉ่าค่ะปลาหมึกผัดฉ่าจะไว้รับประทานเป็นกับแกล้มรับประทานกับข้าวยิ่งข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันแบบสุดๆเลย แล้ววันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกเลยก็คือปลาหมึกค่ะ วันนี้แอดมินใช้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย เป็นปลาหมึกสดค่ะ ใช้1ตัวและขั้นตอนนี้ก็มาทำปลาหมึกกันค่ะ ในส่วนของเส้นแข็งๆที่อยู่ในตัวปลาหมึกก็เอาออกมา จากนั้นก็นำเอาที่เป็นไส้แล้วก็ที่เป็นตาแล้วก็ที่เป็นปากของปลาหมึก ตรงนี้ก็เอาออกให้หมดค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะนำไปล้างน้ำก่อนค่ะ ล้างน้ำก่อนแล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ นี่ก็ไปล้างน้ำกลับมาแล้วค่ะ ในส่วนของหัวก็จะหั่นเป็นแบบนี้ ชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกหั่นเป็นบ้างๆนะคะ เป็นริ้วๆที่สวยงามก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ เสร็จแล้วในส่วนของการหั่นปลาหมึกมาดูในส่วนของเครื่องผัดฉ่า เครื่องผัดฉ่ามีอะไรบ้าง มีกระชาย กระชายก็หั่นซอยมาเรียบร้อย ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้เป็นใบกะเพรา แล้วก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าก็ใช้สีแดง ใช้สีแดงก็หั่นเป็นแฉลบเป็นแว่นมาเรียบร้อย ต่อไปให้เตรียมน้ำเย็นจัดไว้น็อกปลาหมึกค่ะ ต้มน้ำค่ะ พอน้ำเดือดจัดๆใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ลวกปลาหมึกก่อนค่ะ ลวกแป๊บเดียวเท่านั้น พอใส่ปลาหมึกไป คนสัก 2-3 ครั้งก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็นำมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ เทคนิคนี้ขั้นตอนนี้จะทำให้ปลาหมึกมีความเด้ง ปลาหมึกเนี่ยเขาจะมีน้ำอมอยู่เยอะค่ะ ลวกเพื่อให้น้ำออกจากปลาหมึกค่ะ แล้วก็แช่เพื่อความกรอบและเด้งค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องตำค่ะ จะใช้เป็นพริกไทยเม็ด พริกไทยขาว ใช้เป็นพริกแดงจินดา ใช้เป็นกระเทียม แล้วก็ใช้เป็นหอมแดงค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำทั้งหมดมาตำค่ะ ตำมาเรื่อยๆค่ะ ส่วนความละเอียดของเครื่องเราก็จะเอาที่เท่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะมาเริ่มผัดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็นำเครื่องที่เราได้ตำแล้วลงไปผัดค่ะ เราจะผัดให้หอมค่ะ ในส่วนของพริกค่ะ จะใช้พริกแห้งก็ได้ ใช้พริกสดก็ได้ความเผ็ดก็ปรับเอาค่ะ กระเทียมก็ประมาณสัก4กลีบ หัวหอมก็ประมาณสัก 2-3 หัวนะคะ ส่วนพริกไทยก็ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่กระชายแล้วก็พริกไทยอ่อนลงไป ปรุงรสชาติเลย ใส่น้ำล้างครก ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำปลา ซอสหอย จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ เติมพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ตรงนี้จะต้องผัดเร็วๆนะ ส่วนระดับไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ปลาหมึก ใส่กะเพราแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ก็ผัดแค่ให้ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ก็ผัดเร็วๆเลยค่ะ ปลาหมึกผัดฉ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สและไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปลาหมึกผัดฉ่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ